ครับวันนี้ก็มา รีวิว ตัวจังหวัดปราจีนบุรี ตอนนี้อยู่หน้า ขนส่ง ปราจีนบุรี นะครับ สำนักงานขนส่ง จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้พาหลานมาหาหมอ หลานไม่สบาย มาหาหมอคลินิก ที่ปราจีนบุรี แล้วก็ คลินิกหมอ ปิยพร พรชัยปิยพร คลินิกหมอเนี่ย คลินิกหมอเด็ก วันนี้ มานั่งรอหลานอยู่เนี่ย ไม่มีอะไรทำนั่งรอก็ นั่ง ถ่ายรีวิวไป จังหวัดปราจีนบุรี วันนี้ อากาศปลอดโปร่ง โล่งสบายไม่มีเมฆ ท้องฟ้าปลอดโปร่ง นั่งอยู่ในรถถ่ายไป <laughs> นี่ครับ วัน เสาร์อาทิตย์วันนี้วันเสาร์ และจังหวัดปราจีนบุรีก็ ประมาณนี้ ถนน อะไรเนี่ยเขาเรียกถนนอะไรถนนเส้นเนี้ย เส้นนี้ตรงโน้นจะไปแยก ไปไฟแดง ตรงที่ไฟไหม้ ตึก ตอนนี้ยังเป็นซากอยู่ยังสร้างอะไรไม่เสร็จเลย เดี๋ยวจะ ผ่านไปก็ไม่ได้ถ่ายครับเพราะไม่มีคนถ่ายให้ รีวิวตัว ปราจีนบุรี ครับ เพื่อน FC ที่เข้ามาติดตาม มาดูครับ พาหลานน้อยมาหาหมอ หลานไม่สบาย <laughs> เป็นไข้ ตอนนี้ก็ หน้าขนส่ง โอ้ไปโน่นก็ไป หน้าค่ายจักรพงศ์ ไป สถานีรถไฟ นี่ก็ นี่ขนส่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดปราจีนบุรี สร้างใหม่หลัง ใหญ่ ไม่ได้มานานแล้วไม่ได้เข้าเมืองนานแล้ว ตึกขนส่งเขาทำใหม่แล้ว ใหญ่โตเลย นี่ก็ รีวิวให้เพื่อนๆดู ได้แล้ว รถมาหาหมอไปแล้ว เด็กๆอันนี้คลินิกเด็ก เด็กมาหาหมอ มาตรวจ จังหวัดปราจีนบุรีก็ประมาณนี้ นี่สำนักงานขนส่ง จังหวัดปราจีนบุรี ติดกันก็เป็นคลินิก ตรวจเลือดคลินิกแลบ สำหรับตรวจเลือด เป็นคลินิกแลบปราจีนบุรี ติดกันนี้ก็เป็นคลินิกเด็กสำหรับเด็ก หมอปิยพร หมอพรชัยปิยพรนะ คลินิกเนี้ย คนเด็กขึ้นเยอะเด็ก ป่วยเด็กอะไรก็มาหาหมอนี่แหละหลานก็มาประจำ มาหาหมอคลินิกแล้วก็หาย โอ้ ถ่าย วิวทิวทัศน์ตัวเมืองปราจีนให้เพื่อนๆได้ดู รถไม่ได้วิ่งไปไหนครับจอดอย่างนี้แหละจอด อยู่หน้าคลินิกอ่ะ นี่ก็ รถลาก็เยอะนะครับ ขนส่งเมืองปราจีน นี่ เด็กไปหาหมอครับ รอนานหน่อยครับ เยอะ ผู้ป่วยเยอะ เด็กเยอะ เด็กป่วยเยอะ นั่งรอ ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับ ใครเข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้ ร่ำร่ำรวยๆขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ ใครเข้ามาดูขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งเพื่อเป็น ติดตามเพื่อเผื่อผมทำคลิปใหม่จะได้ขึ้น แจ้งเตือนให้ท่าน ดูท่านทราบว่า ผมมีคลิปใหม่ขึ้นมา ลองหัดทำนะครับ หัดถ่ายหัดทำดู ก็อย่างนี้คน ทำคลิปใหม่ทำใหม่ ลองดูก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะครับ ขอบคุณครับ